สวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดี พี่น้อง สุผู้สุคน <laughs> เพื่อได้มานั่งคุยกันโดนโดนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยสบาย เป็นช่วง เป็นช่วงที่ รักษาตัวพี่น้อง ที่ตามที่พี่น้องที่เป็น เพื่อนๆกันเนาะที่แม่สอนเคยมานั่งเว้านั่งคุยเรื่องการเจ็บป่วยเป็นอีหยัง ก็สิได้มาเว้าต่อจ้ะพี่น้อง ช่วงขาดทิ้งช่วงไปคืออยู่ในช่วงรักษาแล้วมัน มันก็เฮ็ดให้เราบ่ค่อยมีคลิปมาลงจักสิหาคลิปอิหยังก็โดนๆจึงได้ลง แล้วก็เอาคลิปแนวใหม่มาลงนะจ๊ะ มันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นเรา เราบ่ค่อยขยันหาคลิปมาลง เพราะว่ามัน สุขภาพมันบ่ดีเนาะจ้ะพี่น้อง สุขภาพบ่ดีสิมาเว้าเรื่องนี่ล่ะเรื่อง โรค หินปูนเกาะกระดูกล่ะพี่น้อง หินปูนเกาะกระดูก มันเป็นหยังคือทรมานคักแท้ ข้างข้างนี้ยกบ่ได้แล้วพี่น้อง ได้ส่ำนี้ละยกบ่ขึ้นแล้ว ข้างนี้ก็ก็ลามมาเด้บัดข้างนี้กำลังเป็น กำลังเจ็บปวดหลายทีนี้ไปหาหมอ เขาก็ เขาก็รักษาตามตามวิธีการของเขาเนาะตามอาการเขาก็ ส่งเขาไป ไปที่มีสิมีเครื่องเครื่องละลายหินปูนเนาะ เขาก็สิมีเครื่องกระตุ้น อันอันดับแรกเขาก็สิใช้อันเครื่องเบาๆ ว่าทีนี้มันหนักเข้ามันก็บ่เซาเขาก็ส่งไปอีก หม้องหนึ่งเป็นเครื่องหนักกว่าเก่า โอ้ยเจ็บจ้ะพี่น้องเจ็บคือจั่งเลเซอร์นี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นเครื่อง เป็นเครื่องสลายหินปูนเขาสลายหินปูน ทีนี้พอ พอตรงหนึ่งหายมันก็มาเป็นตรงหนึ่งข้าง ข้างนี้บ่เจ็บแล้วมาเป็นอีกข้างหนึ่งหันข้างนี้หายมาเป็นข้างพี่ บาดทีนี้มันเกาะอยู่ตรงนี้ เกาะอยู่ตรงนี้มันเฮ็ดให้เคลือบ ตรงเอ่อ ตรงข้อต่อเฮานี่ มันยกบ่ได้นี่ยกบ่ได้เลย ทรมานหลายทีนี้มาเป็นข้างนี้อีกบ่ได้คือกันหมอเขาก็เลยสั่ง เขาก็เลยมีใบส่งตัวต้องไป ไปเอ็กซเรย์กระดูก เอ็กซเรย์คือเข้าเครื่องเข้าอุโมงค์เลยพี่น้องเข้าอุโมงค์เขาเอิ้นเครื่องไอ้ เอ็ม อาร์ ที ว่าซั่น เอ็ม อาร์ ที มันเป็นเฮาต้องเข้าไปในอุโมงค์ ก็บ่เคยเข้าเนาะเขาก็บอกว่าบ่เป็นตาย้านดอกแค่ มันก็สิ อ่ามีเสียงวืดวืดวืดแหน่ว่าซั่นแต่บ่ต้องตกใจดอก ก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเถาะ อยากรู้คือกันล่ะว่ามันเป็นอิหยังแท้มันคือ มันคือเจ็บปวดทรมานแท้ อยากมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะว่าประสบการณ์โรคอันนี้ โรคอันนี้โรคที่เราบ่เคยได้ยินมาก่อนบ่เคยรู้ว่ามันมันมีโรคอันจั่งซี้เนาะ พอเรามารู้รสชาติของมันแล้วโอ้ยเจ็บปวดทรมานพี่น้อง ที่เห็นไปสอน เอ่อไป เที่ยวเล่นคลิปที่ผ่านๆมาเนาะไปเล่นหิมะไปเล่นนั่นคือไปได้ เฮ็ดได้อยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดได้เล่นได้อยู่แต่ว่าแขนมันยกไปบ่ได้เด้ที่เฮา อ่าอยู่ข้างล่างช่วงนี้ได้อยู่ ถ้าขึ้นเทิงนี่บ่ได้แล้วนี่ขึ้นเทิงนี่บ่ได้แล้วล็อกเลยเกร็งเลย แต่ข้างนี่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าหัก หักเริ่มปวดปวดหลายแล้ว ที่แรก ที่แรกก็พยายามเฮ็ดบริหารข้างนี้เนาะ ที่นี่ ไหล่เฮาเฮาก็พยายามขยับบ่ให้มันล็อกคือจั่งข้างนี้เนาะ แต่ว่า หินปูนมันมันมาเคลือบกระดูกข้างล่างไปเด้ ตามที่หมอเขาเว้าฟังเพราะว่าความเจ็บปวดเฮามาฮอดใส่เขาก็สิ เขาก็สิจับเบิ่งว่ามันเริ่มแข็งเนื้อเฮาเริ่มแข็งก็แสดงว่าหินปูนมันเคลือบกระดูกข้างในทำให้กล้ามเนื้อเฮาแข็งขึ้นอีกแล้วมันมันก็เจ็บ ทีนี้ เขาก็มีใบส่งตัวมื้ออื่นนี่ต้องไป ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลแต่ให้ไปได้ผู้เดียว บ่ให้ผู้อื่นเข้าเพราะว่าเป็นช่วงนี้เขาก็บ่ให้คน บ่ให้คนไปนำ ไปส่งไปหยังได้อยู่เข้าข้างในเข้าข้างใน ที่ว่าไปนั่งรอนั่งหยังเขาบ่ให้เข้าเลยแค่ ถ้ามีหมู่ไปนำก็แค่ไปส่ง ไปส่งอ่าอยู่ตรงเคาน์เตอร์ก็คือจบต้องออกเขาบ่ให้เข้าข้างใน แม่ซองก็ต้องมีคน พาไปนะจ๊ะต้องมีคนพาไปคือไปเว้า การที่ไปหาหมอสื่อสารเรื่อง นำตามโรงพยาบาลตามหยังนี่ภาษามันต้องมันต้องเป๊ะเนาะเฮาก็บ่มั่นใจในภาษาเฮา เฮาก็ แรกๆก็ต้องให้คนไปซอยเว้าเออหลังจากนั้นโอเคเฮาก็ไปของเฮาเอง ทีนี้มัน มันเป็นขั้นเป็นตอนหลายพี่น้องอยู่นี่มันเป็นขั้นเป็นตอนหลายเดี๋ยวเขาก็ส่งเฮาไปตรงนั้นพอส่งตรงนั้นเออ หาบ่หายเขาก็ส่งไปตรงนี้ มันบ่เป็นขั้นตอนเดียวแบบอยู่หม้องเดียวเด้พี่น้องคือบ้านเฮามันก็สิเป็นคันโรงบาลเนี่ยโรงบาลเดียวเขาก็ คือส่งเข้าห้องนั่นส่งเข้าห้องนี้มีเนาะโรงบาลใหญ่ๆนั่น แต่อันนี้มันสิเป็นแบบ เป็น จุดไผจุดมันน่ะหมอ สำหรับกระดูกคืออยู่จุดนี้หมอสำหรับ สำหรับเอ่อ แยกชิ้นแยกส่วนไปเลยนะพี่น้องก็เลยเป็นอันอิหยังสิกระจุกกระจิกมันบ่เป็นอยู่ศูนย์รวมคือโรงพยาบาลบ้านเฮาอันเดียวเด้ ก่อนเฮาสิไปหาหมอได้นะเฮาก็ต้องไปหาหมอประจำตัวเฮาก่อน หมอประจำตัวเขาก็จั่งสิส่งไปหาหมอนั่น เออพอหมอนี่รักษาบ่ได้ก็ส่งต่อไปหมอนั่น โอ้ยแต่รักษามานี่ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิพุ้นล่ะพฤศจิกาพฤศจิกาอืมตั้งแต่เริ่มรักษาทีๆมาเนี่ยพฤศจิกาพุ้นล่ะเพราะว่ามันมันโดนแล้วแขนข้างนี่สามเดือนแล้วเด้พี่น้องนี่สามเดือนยกบ่ทันได้นี่นี่มันมันบ่ธรรมดาแล้วพอเฮายกแฮงๆนี่คือจังกระดูกทิ่มเพียทิ่มคอเฮาเพียเฮายกได้ส่ำนี่ล่ะถ้ายกโดนดูก็นี่มันคือจังมันดึงเอ็นดึงหยังเฮาเพียแข็งเบิดนี่ทีนี้แทงฮอดคอไปเด้มันก็เลยเอ้ามันเป็นอีหยังหมอเขาก็รักษาตามขั้นตอนเขาก็ว่าบ่ไหวต้องไปเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์เช็คกระดูกทางในมันเป็นอีหยังแบบโอ้ยเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดเถาะถ้ามันปวดทรมานหลายเพราะว่ามันมันลามมาข้างพี่แล้วจากเราเคยอุ้มหลานอุ้มหยังได้เราก็ใช้แต่แรงข้างนี้เนาะอุ้มหลานทีนี้พอหลังๆมาเนี่ยพอเราเริ่มยกของหนักหรืออุ้มหลานเนี่ยมันก็รู้สึกเจ็บมันร้าวทีน่ะมันก็เลยเฮ็ดให้เรานี่หงุดหงิดหงุดหงิดเราเฮ็ดหยังตามสะดวกเราบ่ได้แค่ยื้อยื้อมือเอาแก้วเอาแก้วกาแฟเอาหยังอยู่ชั้นสูงนี่ข้างนี้ก็พอได้อยู่ตอนนี้ถ้าข้างนี้ไปบ่ได้เด้ไปบ่ได้ส่ำนี่ล่ะความสูงได้ส่ำนี่กลายเป็นอยากยกทื่นขึ้นแฮงๆเนี่ยมันฉีกคือจังแขนไก่เบิ่งก่อนนะเพิ่นเด้ความสูนเนาะความสูนที่เราเคยสุขภาพแข็งแรงเราเคยขยับเขยื้อนอีหยังได้คันมันมันเป็นจั่งซี้มันโดนหลายมันก็เลยหงุดหงิดเฮ็ดให้เราเนี่ยบ่มีบ่มีสมาธิหาเฮ็ดคลิปนู่นนี่คันโดนๆออกไปทางนอกเราก็เออผ่อนคลายได้ไปทางนอกๆไปหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแต่ว่าช่วงนี้มันก็วาดว่าแล้วมันก็ไปไสยากแต่ว่าช่วงหิมะมานี่มันก็ห้ามคนบ่ได้ผู้ใดเขาก็อยากไปเล่นเนาะเขาก็พาลูกพาเต้าไปเล่นก็ได้ไปนอกๆซั่นล่ะคันอยู่ในเมืองนี่ก็ไปบ่ได้แฮ่งช่วงนี้ฝนตกมื้อนี้ฝนตกพี่น้องมื้อนี้วันวันจันทร์วันจันทร์ที่สิบห้าบ่สิบห้าธันวาเอ้ยธันวาว่าซั่น <laughs> กุมภาสิสิย้อนไปอยู่อันเชอะแฉะไปหมดจากหิมะขาวๆงามๆเนี่ยพอฝนมาแล้วโอ้ยดำปิดปีดำปีมีแต่ทั้งนอกๆพุ่นละยังงามอยู่ยังขาวสะอาดอยู่ในเมืองนี่พอรถเหยียบพอคนเหยียบย่ำมันสกปรกมันดำเนาะแล้วก็แฮ่งฝนฝนตกมาใส่นี่ น้ำน้ำหิมะมันก็ละลายไปก็กลายเป็นน้ำแข็งบัดนี้กลายเป็นน้ำแข็งลื่นบัดนี้โอ้ยย่างระวัง คันคนเฒ่าคนแก่นี่ล้มเนี่ยโอ้ย เจ็บหนัก แต่ขนาดเฮา เฮาก็ยังว่าเฮาระวังแล้วมันยังลื่นอยู่เดะลื่นแต่ก็ก็บ่ถึงกับล้มเนาะเสีย เสียการทรงตัวเซไป ก็เลยโอ้ยตายตายคันล้มมานี่แฮ่งสิเจ็บหนักแฮ่งแฮ่งมีปัญหากับแขนนี่แฮ่งแฮ่งย้าน แฮ่งระวังแฮ่งบ่ค่อยอยากออกไปไสย้านมันมันมึนเนาะ นั่นแหละพี่น้องก็อยากมาเว้าแจ้งข่าวให้พี่น้องฟังว่า โรคอันนี้มันเป็นตาย้านอีหลี เป็นตาย้านคันผู้ใดมีความรู้สึกว่า เจ็บ เจ็บแขนปวดไหล่คือจั่ง ไหล่ล็อกนี่ ที่แรกก็เข้าใจว่าไหล่ล็อกเด้ไหล่ล็อกก็เฮ็ดกายภาพบำบัดตาม ตามที่หมอเขาแนะนำไปเนาะกายภาพบำบัด เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซาบ่เซาก็เขาก็ได้ไป อุลตราซาวด์เบิ่งอุลตราซาวด์แล้วเขาก็ยังบ่แน่ใจ เขาก็ส่งเข้าห้องเอ็กซเรย์ พอเอ็กซเรย์แล้วเขาก็เออหมอเขาก็ว่าเป็น หินปูนเกาะกระดูกเออก็ได้ ได้คำตอบว่าเขาเป็นโรคหินปูนเกาะกระดูก มันเกาะ เกาะตรงอ่าข้อต่อเขานี่ เกาะข้อต่อเขานี่ มันก็เลย ยกแขนบ่ขึ้น มันล็อกไว้เลยแถวนี้ เขาก็ อ่าสลายใส่เครื่องสลายแล้ว แต่ว่ามันหักบ่หลุด มันบ่หลุดที่นี่มันลามแหมมันลาม เขาว่าถ้า ถ้าเป็นแล้วมันก็ต้องลามมาข้างนี้พอลามข้างนี้น่ะก็ระวังว่าซั่น ระวังก็สิ เป็นหินปูน เกาะหูว่าซั่น คันหินปูนเกาะหูแล้วมันสิลามฮอด หัวใจถ้ามาหัวใจเกาะหัวใจเนี่ยคือหนักแล้วเป็นผู้ป่วย เป็นผู้ป่วย อาการหนักแล้ว ถ้ามาเกาะหัวใจเขาว่า โอ้ยแฮ่งเว้าเป็นตาย้าน พอเพิ่นวินิจฉัยแล้วว่าเฮาสลายบ่หลุดแล้ว เขาส่งเข้า มื้ออื่นนี่ต้องไป หมอเขาก็เช็คส่งทางโรงพยาบาลเลยเขาก็ประสานเขาก็บอกให้ไป เวลา สิบโมง สิบโมงเช้ามื้ออื่นสิบโมงยี่สิบแหละ มื้ออื่นเช้าก็สิได้เตรียมตัวได้ ได้ เดินทางไป ก็บ่รู้ว่ามันไกลปานใดเดี๋ยวเพิ่นสิพาไปเนาะจ้ะสิมีคนมาพาไปเพราะเราบ่รู้จักเป็นโรงบาล เพราะว่า เครื่องนี่นะมันมันแพง ถ้าเข้าเครื่องเครื่องอ่ะ อุโมงค์ตัวนี้เนาะ มันมันแพง หนึ่งพันยูโรถึงสองพันยูโรเขาบอกว่า ถ้าเข้า ถ้าเข้าเครื่องนี่เนาะเข้าเครื่องอุโมงค์สแกนหรือ เช็คเบิ่งกระดูกภายในร่างกายเราเช็คเบิ่งมันสิเห็นเบิดว่าจุด จุด จุดใดที่มันเป็นสาเหตุให้เราเจ็บปวด เขาสิเห็นจุดอ่าบกพร่องใน ในอ่าร่างกายเรากระดูกจุดใดเขาก็สิเห็นเบิดว่า มันสิเป็นจั่งใด เพราะว่า พอเขาเช็กอิหยังละเอียดแล้วเขาสิให้เราเป็นซีดีมาว่าซั่นตามที่หมอเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ ว่ามันสิเป็นอ่าซีดี เขาสิให้ซีดี เป็นแผ่นซีดีมาแล้วเรามาให้หมอ หมอที่รักษาเราอยู่ เขามาเบิ่ง มาเบิ่งแล้ว ถ้ามันเป็นอยู่เป็นจุด เป็นจุดหรือจั่งใดเนี่ย ว่าสิได้ผ่าตัดบ่เขาสิ เขาสิมีวิธี รักษาไอ้โรคเนี่ยสิเอาหินปูนเกาะกระดูกออกจากตัวเราเนี่ยด้วยวิธีหยังเขาก็สิมา วิวิจัยแล้วก็สิมาประชุมกัน พวกหมอที่เขารักษาเราอยู่เนาะเขาก็สิได้มา ปรึกษากันว่าเออลักษณะนี้แบบนี้ เขาสิใช้แบบใด เขาก็ เว้าคร่าวๆให้เราฟังจั่งซี้เนาะแต่ว่าเราก็ต้องไปเข้าอุโมงค์ก่อนมื้ออื่น ก็สิใช้เวลาประมาณ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีอยู่ในอุโมงค์เขาว่า นั่นแหละก็ก็ได้เขาก็สั่งมาว่าห้ามใส่ ห้ามใส่ ของที่เป็นโลหะในร่างกายเรา บ่ให้ใส่อิหยังที่ไกลที่เป็นเครื่องโลหะ เพราะว่า มันมันสิเฮ็ดให้ ร้อนแล้วมันสิเราสิบาดเจ็บเขาว่าจั่งซี้เนาะ แล้วก็มันสิมีผลกับเครื่องเขา แล้วเขาก็บอกว่าให้เราใส่เสื้อผ้าแบบใดเขาก็แนะนำมาเนาะให้ใส่เสื้อผ้าแบบ ห้ามใส่กางเกงที่มีโลหะ ให้ใส่เป็นกางเกงผ้ายืดผ้าสบายสบาย หรือเราใส่ผ้าสบายสบายข้างในไปแล้วเราอยากใส่กางเกงซ้อนอีก อันหนึ่งก็ได้ แต่ว่าถึงพุ่นเราก็ต้องได้ถอด ออกเราก็ให้เหลือแค่เป็นชุดแบบ ใส่สบายสบายบ่มีโลหะบ่มีซิปบ่มีกระดุมบ่มีหยังซี้นะพี่น้อง ให้เป็นแบบว่าบ่ให้มี อิหยังที่ไปกระทบกับเครื่องเขา เพราะว่าเครื่องนี่เขาว่าเครื่องนี่แพงหลาย สิมีตามโรงบาลแล้วก็มีเป็นคลินิก ดังๆที่เขามีเนาะเครื่องสแกนกระดูกเครื่องอุโมงค์นี่ เครื่องนี่มันแพงหลายเขาว่าจั่งซี้ ถ้า ถ้าเข้าอุโมงค์นี่ก็คือ จ่ายแพง หนึ่งพันถึงสองพันยูโร ราคาประมาณนี้เขาว่าจั่งซี้เนาะแต่ว่า ของเรานี่ก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าเราเป็น อ่าประกันสุขภาพของเอกชนนะจ๊ะ ประกันสุขภาพเอกชนนี่ เขาก็รับผิดชอบให้เราถึงเราสิเจ็บป่วย ค่าแพงส่ำใดเอกชนเขาก็เขาก็จ่ายให้เพราะว่าเราเสียค่า ค่าประกันสุขภาพ ก็แพงแน่เนาะจ๊ะ ก็เลยเออเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดเถาะเพราะว่ามันมันนั่นเจ็บทรมานมาโดนพี่น้องหลายเดือนแล้วทรมาน ทางนี้ข้างนี้กล้ามเนื้อลีบเบิดแล้วกล้ามเนื้อบ่มีแล้วข้างนี้มันน่ะบ่เห็นเนาะใส่เสื้อข้างนี้ยังยังตึงยังใหญ่อยู่กล้ามเนื้อข้างนี้ลีบเบิดละพี่น้องลีบบ่มีบ่มีกล้ามเนื้อละหายไปหมดละเพราะว่าแขนข้างนี้เฮาเฮาใช้งานบ่ได้เฮาขยับบ่ได้เฮายกบ่ได้มันก็มีแต่ปวด ปวดแล้วมันก็บ่ได้ใช้งานเนาะยกของหนักหยังก็บ่ได้มันก็กลายเป็นแขนข้างนี้กล้ามเนื้อหายไปละลีบละข้างนี้ก็ยังยังหลายยังปกติ แต่ว่าก็เริ่มปวด เริ่มปวดก็เลยว่าเอ้าทรมานไปเข้าเครื่องให้มันให้มันรู้ซะว่ามันเป็นอิหยังเพราะว่าเขาก็รักษาเขาก็ส่งไปนั่นไปนี่มันเลยเสียเวลาซื่อๆก็เลยว่าโอ้บ่ไหวดอก เจ็บปวดหลายทรมานเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเถาะไปรักษาหยังก็ไปรักษา ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยตัดสินใจ เพิ่นก็เลยส่งโตนะจ๊ะมื้ออื่น เดี๋ยวได้ข่าวไปเข้าอุโมงค์มาแล้ว อันอาการมันเป็นจั่งใดมันมันเห็นอีหยังแหน่ถ้าเฮาได้นั่นมาเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเว้าให้พี่น้องฟังใหม่เด้อจ้ะมื้อนี้ก็มาบอกข่าวนะจ๊ะว่า การเจ็บป่วยเนี่ย มันมันบ่หาย มันบ่ทุเลาก็ต้องได้ไปเข้าอุโมงค์มื้ออื่น เดี๋ยวจั่งใดสิมาส่งข่าวให้พี่น้องฟังใหม่เด้อจ้ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเด้อจ้ะน้อยพี่น้องฝากแหน่ลืมฝากตัวละว่าบ้านนี่บ้านแม่สอนนี่บ่ได้แล่นหาพี่น้องเด้อเห็นหน้าใหม่ๆมาหลายอยู่จ้ะบ่ได้แล่นหาจะมีบ้านจะมีชื่อเจ้าของชื่อเกสรนะจ๊ะเกสรภาษาอังกฤษเด้อจ้ะแล้วก็วิ่งตามข่าวเด้อสิไปแทนเด้อจ้ะพี่น้องจั่งใดก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะคลิปนี้ก็จะจบแค่นี้เด้อจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจแม่สอนเด้อจ้ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ